สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Oilman Channel ครับ มาในอีกสไตล์อีกไลฟ์สไตล์หนึ่งของผมนะครับ ก่อนอื่นแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อนๆ ผมทอมมี่ Oilman Channel นะครับ ก็ปกติก็จะเห็นในกันในสไตล์ อยู่ที่ทำงานบ้างขับมอเตอร์ไซค์ คลาสสิกสกูตเตอร์ขับ Volkswagen Camping อะไรประมาณนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ออกทริปนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็น ปืน Semi Automatic Colt นะครับ เป็นยี่ห้อ Colt อย่างที่เห็นในกล่องกันครับ ก่อนอื่นนะครับ มีใบคุมปืนเรียบร้อยนะครับ วันนี้ ปืนผมเพิ่ง รับมา แต่ว่าเป็นกรณีพิเศษทางร้านออกใบคุมปืนให้ ก็มีเอกสารทุกอย่าง ครบถ้วนรอป .4 อย่างเดียวครับ ก็ตอนนี้มีป .3 อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้มี ส่วนไล่ส่วนเสียอะไรตรงไหน แต่ว่าผมอยู่จังหวัดขอนแก่น แล้วผมก็ซื้อปืนร้านนี้เป็นกระบอกที่ 3 ที่เป็นลูกค้าร้านนี้นะครับ ห้างปืนหจก.ปืนธนินนะครับ บริการดีครับ ครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมา พบกับ เพื่อนคู่ใจ คู่กายไว้ใจได้ของผมตัวใหม่นะครับ เป็น Colt เป็นยี่ห้อ Colt Defender Lightweight นะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะพูดถึง detail มัน ปืนตัวนี้มิติค่อนข้างโอเคครับสำหรับผม ความบาง ผมไม่รู้ detail มากมายว่า ความหนาเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่ weight เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพูดโดยรวมคือมิติประมาณนี้ ประมาณนี้ ปืนปลอดภัยนะครับ ก่อนอื่นจะ ให้เพื่อนๆดูก่อน ไม่มี magazine วางอยู่ข้างนอกทั้งสองตัว ลำกล้องเคลียร์นะครับ ปลอดภัย ลำกล้องปลอดภัยครับ มันจะ หนีบนิ้วผมไหมอย่าให้ดู ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เป็นสไตล์ที่ผมชอบนะครับ ลำกล้องเป็นปากแตร แล้วก็ขนาด ไม่เป็นตัว full size ครับ เป็น 3.5 นิ้ว เป็นลูกกระสุนขนาด .45 หรือที่บ้านเราเรียก 11 มม. นะครับ ก็ถ้าใครชอบ ตีใหญ่ อยู่ในความใฝ่ฝันของเพื่อนๆอยู่ละ ที่ใครถ้าใครมีในครอบครองก็มีไปเรื่อยๆ ถ้าใครยังไม่มีในครอบครอง.45 ก็ หามาเก็บสะสมไว้นะครับ เพื่อนๆสำหรับการกีฬาก็ดี เป็นเพื่อนคู่ใจไว้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของ เราและคนที่เรารัก ที่บ้านก็โอเคครับ มาให้ดู detail ใกล้ๆครับ ตัว ปืนค่อนข้างละเอียดเลยครับ ดูโลโก้ ข้างนี้เป็นด้านขวาของปืนนะครับเนี่ย รีวิวให้ดู แล้วก็ตัว safe จะเป็นสไตล์ของสไตล์เดิมของเขาเป็น safe หลังอ่อนแต่ว่าจะมีจุด ที่ผมไม่ชอบอยู่ ที่เดียวของปืนตัวนี้ นี่ปืนปลอดภัยนะครับคือ ตัว grip หลังปืนเนี่ยผมจะไม่สามารถ grip สูงได้เพราะว่าตัวนี้จะบังคับตัวหลัง safe หลังอ่อนตัวนี้จะบังคับอยู่ ให้ดูมิติปืนด้านขวานะครับ ประมาณนี้มันจะมีรอยที่มือผมจับนิดหน่อยแต่ว่าถ้า ลองขยับดูให้แสงดูมุมมี คือผสมผสานกับ งานด้านกับงานเงา ซึ่งผม ค่อนข้างชอบครับในสไตล์นี้ แล้วก็ตัวประกับปืนเป็นตัวเดิมๆของเขานะครับ เป็นสไตล์ไม้ ประมาณนี้น้ำหนักไม่ทราบนะครับว่าเท่าไหร่มิติปืนเท่าไหร่แต่ว่าโอเคเลยครับสำหรับ 11 มม. บรรจุ 7 นัดในแมกกาซีนบวกในลำเพลิง1ก็เป็น 8 นัดเหลือเฟือครับกับการปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน ตอนนี้มาดูกันว่าห้างปืนหจก.ปืนธนินให้อะไรผมมาบ้างในราคาที่รับมาวันนี้นะครับ 122,000 บาท ทางห้างปืนธนิน ให้ความกรุณาลดราคาให้ 2,000 บาทเป็น 120,000 บาทถ้วน ไม่ดราม่านะครับเพื่อนๆเรื่องราคา เพราะว่า ถ้าบางท่านอยู่ เมืองหลวง ก็ได้ราคาที่ดีกว่านี้คือทางผมไม่ค่อยมีตัวเลือกนะอยู่ต่างจังหวัด ก็ทางร้านให้ราคา 120,000 บาท ไม่รวมค่าดำเนินการเรื่องป.3 ป.4 เนาะ เป็นตัวปืนก็จะมีของแถมมาประมาณนี้มีแมกกาซีน2ตัว มีซองปืนซองพกใน มีอุปกรณ์ล้างทำความสะอาด ลำกล้องของปืนนะครับของ.45 มีลูกกระสุน แถมมาพร้อมซอง บรรจุลูกกระสุน มีลูกกระสุน.45 หัวบอลแถมมา25 นัดครับ ก็ ไม่มากไม่น้อยครับกับในราคาที่จ่ายไป 120,000 บาท น้ำมันลูกัสแล้วก็เป็นน้ำมันโค้กซึ่งมาอยู่ในกล่องอยู่แล้ว แล้วก็เป็น นี่ครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรดีอะสำหรับผมเรียกว่าเป็น แส้ที่เวลาเราขึ้นสไลด์ค้างไว้แล้วก็ถ้าเราเดินทางไปสนาม เพื่อเอาไปใช้ ยิงซ้อมอะไรเงี้ยก็ ขึ้นสไลด์ค้างแล้วก็ร้อยตัวเนี้ยเข้าไป จากลำกล้องแล้วก็ทะลุขึ้นมาจากลำเพลิงก็ล็อกไว้ก็เวลา เรา ขับไปที่สนามก็ปลอดภัยครับสำหรับทั้งเจ้าหน้าที่ และตัวเราก็สบายใจ แนะนำอีกครั้งหนึ่งครับ ไปที่พกพาไปที่สนาม แมกกาซีนถอดออกไม่บรรจุลูกกระสุน ตัวปืนกับแมกกาซีนไม่บรรจุกันเข้าไป แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ตัวนี้ครับใส่เข้าไว้ เจอเจ้าหน้าที่คุยกันง่ายครับ ไม่มีปัญหาไม่มีดราม่าอะไรครับ ก็ วันนี้ Oilman Channel ก็จะฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งผมมีเวลาผมก็จะ เอา Colt Defender Lightweight ตัวนี้นะครับ 3.5 นิ้วไปทำการรีวิวที่สนามยิงปืน ก็จะพาไปทดสอบ ระยะประมาณ 10 เมตร ก็ 10 เมตร 7 เมตร อะไรประมาณนี้ครับ เพราะปืน 3.5 นิ้วก็ ฝีมือผมมือใหม่ ไม่มีความชำนาญอะไรมาก ก็จะทดสอบกันแค่ 10 เมตร 7 เมตร 10 เมตร แค่นี้ครับ ระยะที่เรา ใช้กันจริงๆก็ประมาณนี้ ครับ คลิปหน้าก็จะมารีวิวปืนกระบอกอื่นให้ดูให้ชมกันอีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ Oilman Channel ก็ขอฝากช่อง ไว้ด้วยนะครับ ขอเพื่อนๆ รบกวนช่วย ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องใหม่ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ